ถัดมาครับ how to capture นะครับ ก็วิธีการง่ายๆในการ capture นะครับ ในการเก็บข้อมูลลงมานะครับ เราก็สามารถที่จะ capture traffic เหมือนที่เราทำใช่ไหมครับ capture จากเครื่องเราเลยก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการจับ interface ที่เครื่องเราเลย เช่น ถ้าเราจะ capture จากเครื่องเราตรงนี้นะนะครับ เราก็จับที่ขา interface ของเราใช่ไหมครับ ตรงนี้นี่จับตรงนี้ เพราะนั้น traffic อะไรก็ตามที่มันวิ่งเข้าวิ่งออกเครื่องเราเราก็จะเห็น ถูกไหมอ่า เราก็จะเห็น จะเห็นเฉพาะเครื่องเราว่าเราเล่นอะไรบ้างนะครับ หรืออันนี้เป็นเครื่องที่ใช้งานอยู่ ใช่ไหม เขากำลังคุยกับเซิร์ฟเวอร์ เราต้องการที่จะเห็น flow บอกว่า เออ ไอคนเนี้ยกับคนเนี้ยคุยกันแล้วเนี่ย มันดีไม่ดีหรือมันมีปัญหายังไงบ้างเนี่ยนะครับ เราจะทำยังไงบ้าง เราก็ทำการจับนะครับ conversation ตรงนี้หรือเป็นการดักฟังนะฮะ แล้วก็จับลงมาที่เครื่องเราเอาไปต่อนะครับ แล้วก็จับมา ซึ่งเราอาจจะไปต่อบนอุปกรณ์สักตัวหนึ่งใช่ไหมครับ flow traffic มันคุยกันแบบนี้ เราก็ไปเอาตรงนี้ไปดักฟังแล้วก็ให้ capture ลงมาที่เครื่องเรา ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น Cisco เราจะใช้ตัว span นะครับอ่าหรือว่าถ้าศัพท์ทั่วไปที่เราเรียกกันคือการทำ mirror port นะครับอ่าการทำ port mirror หรือ port mirror port การ span traffic หรือการ copy traffic จาก port ที่มันคุยกันอยู่นะครับ ลงมาที่ port ของเรานะครับ ในการ capture ลงมาอ่าทีนี้ อันนี้คือวิธีการนะครับอ่าเราต้องดูว่าเราจะเราจะจับตรงไหน capture แบบไหนนะครับ โอเค ทีนี้ถัดมานะครับอ่าเมื่อกี้มีอธิบายไปบ้างไปบ้างแล้วใช่ไหมตอน live demo เมื่อกี้ on demand capture ครับ ก็คือเปิดเครื่องแล้วก็ capture ตอนนั้นเลยนะครับ ว่าเครื่องเราใช้อะไรอยู่บ้างนะครับ ซึ่งเราก็สามารถดูได้ว่าเราเปิดมาแล้วเนี่ยมันมี interface อะไรที่มันใช้งานอยู่ใช่ไหมครับ มี Wi-Fi มี LAN เราก็สามารถที่จะมาเลือกตรงนี้ได้ใช่ไหมที่ผมเลือกให้ดูเนาะแล้วก็มาฟิลเตอร์ว่าจะดูเป็น LAN จะดูเป็น Wi-Fi นะครับ double click เข้ามาปุ๊บมันก็จะจับอ่าแต่เมื่อกี้ที่เราเห็นเลยนะครับ มันก็จะจับ traffic จับ packet list ขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับและ packet มันก็จะเด้ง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 ใช่ไหมอ่าทีนี้นะครับ ในหน้าของที่เป็น capture setting เนี่ย มันจะมี default setting อยู่แล้วอ่าฉะนั้นอันนี้พาไปดูนิดนึงว่ามัน default อะไรให้เราบ้างนะครับ เราไปที่ edit preference นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า capture นะครับ ในหน้านี้มันจะ default ให้เราอยู่ สี่ ตัวด้วยกันก็คือ capture packet in promiscuous mode นะครับ ตัว Packer เอ่อเอ่อ capture packet in promiscuous mode เนี่ยหมายความว่าใน interface card เนี่ยเวลาที่เราจับ traffic หรือมี traffic วิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ มันก็จะเอ่อ Wireshark ก็จะ capture เข้ามาแล้วก็เก็บเหมือน copy traffic ที่มันเห็นเนี่ยเข้ามา แต่ถ้าเกิดเราติ๊กออกนะครับ เราจะไม่เห็น traffic อะไรเลยนะครับอ่าเราจะไม่เห็น traffic อะไรเลยนะครับ อันที่ สอง ก็คือ capture traffic in pcap ng format อ่าก็คือ cap capture แล้วเก็บ traffic เอาไว้ใน format ที่เป็น Wireshark อ่ามันจะลงท้ายด้วย pcapng เมื่อก่อนถ้าใครเคยใช้สมัยก่อน Wireshark เนี่ย มันจะลงท้ายด้วยไฟล์ที่เป็น pcap เฉยๆอ่านะครับ แต่เวอร์ชันถ้าผมจำไม่ผิดเวอร์ชันสอง ขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นเอ่อ P เอ่อโทษทีครับเวอร์ชันหนึ่ง หนึ่งจุดเอ้ยโทษทีสองถูกแล้วนะครับ สับสนแหละเวอร์ชันสอง ขึ้นไปจนถึง สาม เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น Wireshark ที่เป็น pcap ng แล้วนะครับเวอร์ชันสาม นะครับ ปัจจุบันเป็นเวอร์ชันสามจุดหกจุดหนึ่ง นะครับ Wireshark ก็ pcap ng จะมีข้อดีกว่า pcap ธรรมดา คือว่ามันจะเพิ่ม field แล้วมันจะเก็บ field เก็บ payload เก็บข้อมูลต่างๆ ได้เยอะกว่าที่เป็น pcap ธรรมดานะครับ ถัดมาก็คือ update list packet in a real time อ่าไอที่เราเห็นมันเด้งๆนั่นแหละ <laughs> real time ที่เห็นมันเด้งๆนั่นแหละนะครับ ก็คือเราติ๊กตรงนี้เอาไว้นะครับ ซึ่งก็คือเราควรเอาไว้นั่นแหละดีแล้วนะฮะ แล้วก็ automatic scoring นะครับ in live capture ก็มันจะ automatic scoring ให้เวลาที่เราจับ packet ขึ้นมาแบบนี้นะฮะ สมมติผม start packet เนี่ยครับ เห็นไหมเห็นตัว scroll ทางขวามือเห็นปะเนี่ยมันก็จะ auto เด้งให้อย่างนี้ อ่า คือเลื่อนไป packet ล่าสุดที่มันจับได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ติ๊กนะครับ มันก็จะไม่เลื่อนให้เราให้ packet มันก็จะ run ไปเรื่อยๆนะเราต้องเราต้องเลื่อนลงมาเองนะครับ สมมุติว่าผมเอ่อเซตตัวนี้นะครับนี่นะฮะเอ่อ capture นะครับเอาออกเนี้ยนะครับ อันนี้มันก็จะไม่เด้งให้ผมละ เห็นปะเห็นทางขวาปะเนี่ย เห็นปะแต่เราต้องเลื่อนมาเองเงี้ยครับ เนี่ยเห็นไหมเราต้องเลื่อนเองอย่างงี้อ่า อันนี้แล้วแต่นะ บางคนบอกไม่ชอบให้มันเด้งๆ ปล่อยให้มันจับไปเลย คือบางบางครั้งผมก็ติ๊กออกนะ เวลาที่ผมเอาไปวางทิ้งเอาไว้ครับ จับปัญหานะครับ คือไม่ได้ real time อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือไม่เอ่อเหมือนไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ไปจับแล้วไปนั่งจ้องอยู่ว่ามีอะไรแปลกๆหรือเปล่าเนี่ย คือเรายังไงเราก็จับทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวค่อยเอามา analyze อีกทีหนึ่งเนี่ย ก็อาจจะไว้ก็ได้ไม่ต้องให้มันเด้ง หรือให้มันเด้งก็ได้แล้วแต่อันนี้นะครับ ไม่ได้มีผลอะไรกับการใช้งานเท่าไหร่นะฮะ โอเค ติ๊กกลับมาก่อนนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ don't load interface on startup นะครับ คือตอนที่ start ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ปกติมันจะโหลด interface มาให้เราอยู่แล้วนะครับ เวลาที่เราเปิดอ่ะ อ่า หน้าตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ยครับ มันจะโหลดมาให้เราอยู่แล้วเนาะ ถ้าเราติ๊ก ติ๊กเข้าไปเนี่ยมันจะไม่โหลด เราก็ต้องไปเลือกเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ disable external capture interface นะครับ ซึ่งอันนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เออโทษทีครับ เรา เรา เออเราไม่ได้ disable อยู่แล้วนะครับ เราก็เอ่อ enable นะครับ คือถ้าเราไม่ติ๊กเนี่ย ถ้าเราติ๊กคือเรา disable external capture แต่ถ้าเราไม่ติ๊กนะครับ ก็คือสามารถที่จะทำ external capture ได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้บน Windows เนาะ อันนี้บน Mac โอ เอส ก็คือเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน ทีนี้เอ่อ capture option ครับ ใน capture option เนี่ย เวลาที่เราเลือกตรงนี้ครับ ตรงนี้นะฮะ ไอ้รูปรูปเฟืองเห็นปะเนี่ย ในในเอ่อในบาร์ตรงนี้ครับ มันจะมีตัว option ตัวนี้ ใน capture option เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ มีอะไรบ้าง นี่หนึ่งก็คือเลือกโฟลเดอร์หรือเลือก drive ที่เราเก็บเก็บไฟล์ Wireshark ที่เราจับอะเราจับแล้วจะให้มันเก็บไว้ที่ไหนนะครับสองก็คือเก็บเป็น format แบบไหน pcap ng หรือ pcap ธรรมดานะครับสามก็คือให้มัน create ไฟล์ตัวนั้นอะเป็น automatic หรือเปล่านะครับ คือไอ้ที่เราจับอย่างเงี้ยมันคือ live demo เนอะเป็น on demand เอ่อโทษทีครับเป็น live capture แบบเนี้ย ซึ่งไฟล์มันไม่ได้เซฟอยู่แล้วนึกออกปะเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราต้องการจะเซฟจับแล้วเซฟเนี่ยแล้วก็ stop ใช่ไหมแล้วเราก็คลิกไฟล์แล้วก็ save as ใช่ปะแต่เราต้องการที่จะให้มันเซฟอยู่ในเครื่องคือจับแล้วก็ให้มันเซฟอยู่ในเครื่องเลยอะนะครับ ก็ทำได้ก็มาทำเอ่อมา setup ที่ตัว capture set เอ่อ capture option นี่แหละนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็มาให้ create file เนาะแล้วเราก็เลือกเอาว่าเราต้องการจะให้มัน create แบบไหน เช่น after กี่ packet หรือ after กี่ byte เช่นเราอาจจะคลิกได้ว่าเออแต่ละไฟล์เนี่ยอาจจะ capture แล้วก็เก็บเซฟเอาไว้เนี่ยทุกๆ สามร้อยกิโลไบต์หรือว่าทุกๆ ห้าร้อยเมกอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ มันก็จะแบ่งซอยไฟล์ออกมาทำให้ไฟล์นั้นไม่ใหญ่เกินไป สิ่งที่ทุกคนต้องระวังนะ เวลาจับหรือเซฟไฟล์ packet Wireshark เนี่ยเอ่อไซส์ของไฟล์อะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวน packet ที่เราจับเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้า packet มันเยอะ ไฟล์มันจะใหญ่เป็นหลักเมกหลักกิกเลย คือไฟล์เนี่ยไม่ต้องหลักกิกนะ หลักเมกเนี่ยก็เปิดไม่ขึ้นแล้วนะ ตอนเปิดอะมันโหลดนานมากเลยนะครับ เวลาที่เราจับไฟล์ขนาดใหญ่ออกมาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราควรจะแบ่งไฟล์ให้มันเป็นไฟล์เล็กๆไฟล์ย่อยๆนะครับ หรือนะ หรือถ้าเกิดว่า เราไม่ได้แบ่งเราจับเป็นไฟล์เดียวนะ เราก็ต้องมีการฟิลเตอร์ว่าเราอยากจะจับอะไร ไม่ให้เอามาทั้งหมด บางทีเอามาทั้งหมดเนี่ยไฟล์มันใหญ่เกินไป แล้วตอนที่เราจะมาเปิดเนี่ยมันเปิดไม่ขึ้นนะครับ เพราะไฟล์มันใหญ่เกิน เหมือนท่านใดเคยเคยใช้ Excel หรือใช้ Word ใช้ PowerPoint ไหมที่แบบ Excel ก็ได้ที่มีข้อมูลเยอะๆอ่ะแล้วมันเปิดไม่ขึ้นใช่ไหมบางทีนะฮะ double click ขึ้นมานี่โหลดแบบ เราโหลดนานบางทีเครื่อง hang ไปเลยก็มีนะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องตรงเนี้ยเราดูดีๆนะครับว่าเราจะ จับเท่าไหร่ จะเป็นจำนวนไฟล์ก็ได้นะหรือเป็นจำนวนนาทีก็ได้วินาทีก็ได้แล้วแต่เราเนาะ นะครับ เอ่อถัดมาครับให้มัน compress ไหมถ้าไฟล์มันใหญ่เราเลือกให้เป็น compress ที่เป็น gzip ก็ได้นะครับ แต่ถ้าไฟล์ไม่ได้ใหญ่มากก็ไม่ต้อง compress นะครับ ถัดมาครับตัวนี้เลยคือ ring buffer ตัว ring size buffer เนี่ย เวลาเราเซฟไฟล์เนี่ยไฟล์ละสามร้อยเมกสามร้อยเมกเออโทษทีครับ สามร้อยเค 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 เนี่ยให้มันเก็บกี่ไฟล์ อ่า อันนี้สมมติผมเลือกให้มันเก็บห้าไฟล์ใช่ไหม งั้นเวลามันเก็บห้าไฟล์เนี่ยเนี่ยครับแล้วผม capture ปั๊บเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะเซฟมาที่โฟลเดอร์ อ่าแล้วโฟลเดอร์เนี้ยเห็นไหมแต่ละแต่ละไฟล์จะไม่เกิน สามร้อยเค เห็นปะ อ่า แล้วมันจะเก็บห้าไฟล์ ทีนี้พอมันมีไฟล์ที่หก ไฟล์ที่เจ็ด ไฟล์ที่แปด มันจะ rewrite ครับ มันจะ overwrite มันจะเขียนทับของเดิม โดยเขียนทับไฟล์แรกไปก่อนเรื่อยๆ อ่า โอเคไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น option หนึ่ง ซึ่ง อันเนี้ย ใช้นะ เวลาที่ผมไปทำอ่ะ ผมก็ใช้แบบนี้นะ บางทีเราไปทิ้งจับเอาไว้แล้วต้องแบ่งไฟล์เป็นไฟล์ย่อยๆเนี่ยนะครับ ก็ใช้นั้นอันนี้ เราอยู่ที่ว่าเรา set up แบบไหน เราต้องการเก็บไฟล์หรือจับไฟล์เยอะมากน้อยแค่ไหนไซส์แค่ไหน มี traffic เยอะแค่ไหน ลองประเมินดูก่อน ว่าใน หนึ่ง วิหรือในเอ่อหนึ่งนาทีเนี่ยมันมี traffic หรือ packet วิ่งมากน้อยแค่ไหนในการจับ นะครับ โอเค ซึ่งอันนี้เอาไปใช้ได้นะฮะ แนะนำเลยนะครับ option นะครับ แล้วเราก็มาเลือกว่าจะเป็นจะจะเป็นอะไรนี่ อันนี้แล้วแต่นะนะครับ เราต้องประเมินอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็มาเลือก option เอานะครับอ่า โอเค เอ่อ ก่อน อ่ะโอเค เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้นะครับ